วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เยา สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาววรัชมนสุรสา เป็นประธานสตรีตำบลมะม่วงสองต้น วันนี้ดิฉันมาน้อมนำโครงการพระราชดำริของพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งวันนี้ดิฉันก็จะมาทำไข่เจียวสมุนไพร
เลี้ยงเองหรือเปล่าคะ
เลี้ยงไอเนี้ยข้างบ้านหมดเลย ทุกอย่างทุกอย่างเป็นสมุนไพรเป็นข้างบ้านหมดเลย ส่วนนี้คือไข่ไก่เลี้ยงเองนะคะ ไข่ไก่ ไอนี้ยอดชะอมเก็บมาจากข้างบ้านเลยค่ะแล้วก็นี่เทียมแดงหัวหอมแดง
เสริมวิตามิน
พริกขึ้นแล้วก็
ลดลมฉีด
โหระพาแก้ลมแก้ลมใช่ใช่เพิ่ม
ขับเลือดขับลม ค่ะ
อย่างแรกก็คือ ตอกไข่ก่อนค่ะ ต่างเลยเพราะว่าเราปลูกไว้แล้วเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวตีไข่ก่อนนะคะมีไข่แตกก่อน
ตีไข่
โอเคโอเคต่อไปใส่น้ำปลาก่อนเดี๋ยวตีน้ำปลาให้เข้ากันก่อน ใส่พอนิดๆพอนะคะ ความเค็มแต่ว่า เนี่ยน้ำปลาก็มันมีประโยชน์นะ
ค่ะ บำรุงร่างกาย
บำรุงร่างกายเป็นเสริมไอโอดีนมาแล้วนิดนึง
ไอโอดีน ใส่หอมเพิ่มความหอม
หอมนี่ดีนะแก้หวัดแก้ไข้แก้อะไรได้หมดเลย
หอมดี ใช่
สมุนไพรตัวเนี้ยดีที่สุด
เป็นสมุนไพรในตัวที่นำมาใช้ประโยชน์
ช่วงโควิดนะพี่สมุนไพรดีที่สุดเลยไอเนี้ยหอมแดงอ่ะแก้
ชะอมปลอดสารพิษด้วยนะคะ
ใส่ชะอมนี่แหละเพิ่ มความหอมกินแล้วสดชื่น ชะอมเนี่ยสุดยอดเลยเต็มเปี่ยมเลยมีคุณค่าอาหารทาง
แล้วทำให้ระบบขับถ่าย
ดี
ดีด้วย
เนี่ยมันสะดวก
ใส่พริกไทย
ใส่พริก มันสะดวกในการใช้ชีวิตประจำได้ดูก่อน
เดี๋ยวรอให้คนนี้ใส่
กระทะมันเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่น้ำมัน
เล็กน้อย
นิดเดียวพอค่ะ
พอได้
เดี๋ยวอมมันไม่อร่อย เดี๋ยวรอให้น้ำมัน กระจายกระจายหน่อยนะ ใช่แค่ลงไปแล้วก็หอมแล้ว หอม
หอมหวนชวนรับประทาน น้ำลายสอจะนะคะเมื่อนะ จานเตรียมจาน
เห็นไหมมันมีแบบสมุนไพรแล้วแบบทำให้ดูแบบน่ากินอ่ะ
โอ้น่ากินเว้ย แห้งดีแห้งดี
ไอ้กินได้
กระตาเก่ง
นี่ค่ะเมนูข้าวไข่เจียวสมุนไพร